นะครับท่านอาจารย์สุจิตรายางนอกนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพัฒนาสังคมนะครับได้พบปะนะครับพูดคุยนะครับกับท่านผู้นำชุมชนนะครับชาวบ้านบ้านใหม่นะครับ นะครับในโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์สุจิตรายางนอกเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
การวาดภาพฝันนะคะแล้วช่วงถัดไปหลังจากกิจกรรมนี้เนาะ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างฝันให้เป็นจริงผ่านการทำโครงการนะคะวันนี้นักศึกษาจะเป็นพี่เลี้ยงในการพาชุมชนเขียนโครงการอย่างน้อยวันนี้เราจะได้สามสามโครงการนะคะสามโครงการกระบวนการต่างๆนะคะเกิดจากความร่วมมือของหลักสูตรการพัฒนาสังคมนักศึกษาสาขาการพัฒนาสังคมชั้นปีที่สองหมู่หนึ่งแล้วก็มีตัวผู้นำแล้วก็ท้องถิ่นเป็นคนหนุนเสริมกิจกรรมนี้นะคะ
วาดภาพชุมชนในฝันนะครับตามที่อาจารย์แจ็คนะครับท่านได้พูดคุยนะครับ เมื่อกี้นะครับก็นะครับชุมชนในฝันนะครับอย่างเช่นนะครับทุกท่านนะครับอยากให้นะครับชุมชนตัวเองนะครับพัฒนานะครับไปในทิศทางไหนนะครับก็ ให้นะครับ อธิบายนะครับผ่านภาพวาดนั่นเลยนะครับสำหรับนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับที่วาดภาพไม่เป็นนะครับก็จะมี น้องๆนักศึกษาสาขาวิชาการพัฒนาสังคมนะครับเขาจะวาดภาพให้นะครับหลังจากที่นะครับวาดภาพชุมชนในฝันเสร็จก็จะเป็นการนะครับนำเสนอในส่วนภาพของชุมชนในฝันนะครับโดยอาจจะให้หาตัวแทนกลุ่มนะครับของแต่ละกลุ่มได้ออกมานำเสนอนะครับภาพชุมชนในฝันของชุมชนตัวเองนะครับ
จักขนาดพิษได้ดูแต่ผู้สูงอายุ อันนี้ของแม่เนาะเป็นกลุ่มสองอ่า
อ่ะเอาภาพนี้ก่อนเลยครับแม่
อ่าสิ่งที่อยากได้ที่สุดคือห้องกระจายข่าวอันนี้ของชื่อ อ่าอันที่สองคือปรับภูมิทัศน์ในหมู่บ้าน
ใช่ครับปรับภูมิทัศน์ในหมู่บ้าน
อ่า อันอันนี้ของของยายเผาเนาะ
เยเผา
ยายเผาอยู่เอ่อแกอยู่ทางขนมไทยแกอยากได้ห้องกระจายข่าว
ศูนย์ตีมีดนะคะ
ค่ะศูนย์ตีมีดค่ะ
เด็กอยากได้ศูนย์ตีมีดที่มีคุณภาพที่มี
ค่ะ
มี
ค่ะแผ่นสุดท้ายนะคะก็จะมีเครื่องออกกำลังกายนะคะแล้วก็สวนสาธารณะ ซึ่งสวนสาธารณะนั้นนะคะก็อยากจะให้มีไฟติดรอบๆนั่นเอง
คนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ลำดับต่อมาคือโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ
น้ำนะคะก็จะ สามสามคะแนนนะคะแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวค่ะก็จะเป็นสิบคะแนน
ให้ชุมชนนะครับมีการแก้ไขปัญหาในด้านไหนนะครับก็ให้เอาสติกเกอร์สามดวงนะครับไปแปะนะครับ
ในส่วนนั้นจะเป็นในช่วงบ่ายใช่ไหมคะพี่นนท์
ใช่ครับพี่บัวแก้วครับในส่วนของในช่วงบ่ายนะครับก็มีกิจกรรมชื่อว่าพี่บัวแก้วครับ ในช่วงนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับได้นำสติกเกอร์
ขึ้นนะคะก็คือการได้รับค แล้วก็สามประหยัดลงทุนน้อย ซึ่ง
หนักเรื่องนี้เรื่องไหมรู้สึกภูมิใจ
ใช่
สุดยอดสุดยอด ไป สรุปคะแนนจากการลงประชามติ
นะคะ โดยลำดับที่หนึ่งนะคะโครงการ
โลกนะ คะแนนก็จะได้เท่าไหร่ครับพี่ฟิล์ม
หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนค่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนปรบมือครับปรบมือ การดำเนินงานเนี่ยนะ